ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวของนักศึกษาหญิงเรียนเก่งคนหนึ่งครับที่หลงทางขณะที่ไปสัมภาษณ์งาน เธอเลี้ยวผิดทางทำให้เธอติดอยู่ในป่าลึกของรัฐเคนดัก และเธอจะต้องเผชิญกับสิ่งที่ชีวิตนี้เธอไม่อาจจะลืมได้ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Last Click หนังเรื่องนี้เปิดเรื่องด้วยนักศึกษาสาวที่ชื่อว่าซอเยอร์สกอตกำลังวิ่งอยู่บนสนามกีฬา ไม่กี่นาทีต่อมาเธอก็หยุดวิ่งนะครับเมื่อได้รับข้อความจากบริษัทที่เธอสมัครงานเอาไว้ ปรากฏว่าเธอได้รับเลือกให้ไปสัมภาษณ์งานครับและต้องเดินทางไปถึงวอชิงตันดีซีภายในอีกสองวัน ซึ่งทำให้เธอมีความสุขอย่างมาก เนื่องจากเธอเฝ้ารอคอยโอกาสนี้มานานแสนนานแล้ว จากนั้นซอเยอร์ก็กลับมาที่วิทยาลัยและจัดเตรียมสิ่งของที่จำเป็น พอเตรียมตัวเสร็จแล้วในเช้าวันรุ่งขึ้น เธอก็ออกเดินทางไปยังวอชิงตันดีซีทันทีนะครับ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่รู้เส้นทางนะครับ เธอใช้ จี พี เอส ในโทรศัพท์ของเธอเพื่อนำทางในทิศทางที่ถูกต้อง ในระหว่างที่เธอขับรถ เธอก็ฟังวิทยุไปด้วย เธอได้ยินว่าถนนสายหลักนั้นรถติดมากเกินไปนะครับ เนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดด้วย ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจเลือกเส้นทางชนบทแทน และในไม่นานเธอก็ขับมาถึงสถานที่ที่เธอไม่คุ้นเคยเลย มีอยู่จุดหนึ่งเมื่อซอเยอร์มาถึงทางตันใกล้ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งถนนถูกปิดอยู่ จี พี เอส ของเธอแนะนำให้เธอกลับรถ แต่เธอตัดสินใจจะขับต่อไปเพื่อหาเส้นทางอื่น หลังจากที่ขับมาในป่าสักพักหนึ่งนะครับ เธอก็มาถึงทางแยกตัวที และเธอก็จอดรถเพื่อดูแผนที่ของเธออีกครั้ง ทีนี้เราจะเห็นว่ามีชายสองคนที่กำลังจับพลั่วขุดดินดูเธออยู่ไม่ห่าง ทั้งคู่ก็ตกใจกับรถของเธอนะครับ และก็กังวลว่าเธอจะเห็นพวกเขา จากนั้นซอเยอร์ก็ยังขับรถต่อไปจากที่นั่นนะครับ แต่ตอนนี้เธอเริ่มหงุดหงิดกับ จี พี เอส ของเธอแล้ว เมื่อ จี พี เอส พึ่งพาไม่ได้แล้วนะครับ เธอจึงหยิบแผนที่กระดาษออกมาเพื่อค้นหาเส้นทางอื่น ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็หยุดรถข้างถนนนะครับ และเธอก็เดินลงมาจากรถ เปิดแผนที่ดู หลังจากนั้นไม่นานก็มีรถกระบะคันหนึ่งมาจอดตรงหน้าของเธอ และก็มีชายสองคนก่อนหน้านี้ลงจากรถมาหาเธอทันทีนะครับ ทั้งคู่แนะนำตัวว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องกันที่มีชื่อว่าฮอลลิสเตอร์กับบัค และทั้งสองก็ถามเธอว่าเธอต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างหรือไม่ เมื่อเธออธิบายว่าเธอกำลังหลงทางอยู่ ฮอลลิสเตอร์ก็หยิบแผนที่ของเธอขึ้นมา และก็ชี้ให้เธอเข้าใจว่ากลับไปทางนี้จะกลับไปทางหลวงได้ หลังจากที่ดูแผนที่เสร็จแล้วนะครับ ซอเยอร์ก็เดินกลับไปที่รถของเธอ แต่ทันทีนั้นฮอลลิสเตอร์กลับเชิญเธอไปทานอาหารเย็นที่บ้านของเขาอย่างไม่คาดคิด เธอปฏิเสธนะครับ แต่เขาก็ยืนกรานว่าอีกไม่นานจะมืดแล้ว และเธอจะไปถึงทางหลวงไม่ทัน เพราะว่าแถวนี้เนี่ยไม่มีไฟนะครับ เธอจะขับรถในตอนกลางคืนนั้นอันตรายมากๆ และทันทีนั้นฮอลลิสเตอร์ดูเหมือนจะลวนลามเธอนะครับ เธอก็เลยอัดเข้าให้ และบัคที่อยู่ข้างหลังเธอก็มาจับตัวเธอพยายามที่จะหยุดเธอเอาไว้ แต่เธอกลับดึงมีดออกจากกระเป๋ากางเกงของบัคนะครับ แล้วก็แทงเขาเข้าให้ จากนั้นมีดก็ตกลงบนพื้นครับ บัคก็หยิบมีดขึ้นมาแล้วก็แทงกลับไปที่ขาของเธอ แต่เธอก็สามารถหนีจากทั้งสองคนได้นะครับ และเธอก็วิ่งเข้าไปในป่าทันที จากนั้นพี่น้องทั้งสองก็ไล่เธอไปติดๆ ซอเยอร์ไปซ่อนตัวอยู่ในโพรงไม้โพรงหนึ่งครับ และเธอก็ใช้เสื้อของเธอมาปิดบาดแผลเอาไว้ ในขณะที่ซ่อนอยู่เธอก็แอบมองดูทั้งสองคนอย่างไม่ละสายตาและเธอก็โยนก้อนหินไปอีกทางหนึ่งเพื่อหลอกให้ทั้งสองคนนี้ไปทางนั้นและก็โชคดีนะครับการโยนก้อนหินของเธอได้ผล เมื่อฟ้าเริ่มมืดลงพี่น้องทั้งสองคนจึงยกเลิกการตามหาเธอแล้วก็ออกจากป่านี้ไป ในระหว่างนั้นเธอก็ยังคงเดินหนีมาตลอดนะครับและเธอก็มาถึงแม่น้ำแห่งหนึ่งด้วยความหวาดกลัว เมื่อฟ้ามืดลงนะครับด้วยการที่ไม่มีไฟให้เธอเดินต่อไปและเธอรู้สึกเหนื่อยล้ามากๆก็เลยทำให้เธอเผลอหลับไป ในเช้าวันรุ่งขึ้นฉากก็ตัดกลับมาที่สถานีตำรวจในพื้นที่แห่งนั้น ทีนี้เราจะเห็นนายตำรวจคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่านิกได้รับสายด่วนแล้วก็โอนสายไปให้ดอยซึ่งเป็นเจ้านายของเขา โดยได้รับการร้องเรียนถึงรถคันหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้ข้างถนน และได้รับการขอร้องให้ไปตรวจสอบรถคันนั้นทันทีว่าเป็นของใคร และตำรวจก็มุ่งหน้าไปที่สถานที่ที่เห็นรถของซอเยอร์จอดอยู่ นายตำรวจยังสังเกตเห็นว่ามีคราบเลือดบนพื้นด้วยนะครับด้วยสัญชาตญาณของตำรวจเขาก็ตระหนักทันทีนะครับว่ามีบางอย่างผิดปกติที่นี่ ไม่นานหลังจากนั้นดอยก็มาถึงที่บ้านของพี่น้องทั้งสองคนก่อนหน้านั้น และก็สอบถามเกี่ยวกับรถที่ถูกทิ้งไว้บนถนนว่าทั้งสองคนรู้เรื่องหรือเปล่าฮอลลิสเตอร์ก็อ้างอย่างไม่ใส่ใจว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้เลย แต่ทีนี้ดอยยังสังเกตเห็นนะครับว่าสองพี่น้องนี้ทั้งสองคนต่างก็ได้รับบาดเจ็บ แต่สองพี่น้องอ้างว่าเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุในการล่าสัตว์เท่านั้น และตอนนี้นายตำรวจก็ไม่มีหลักฐานที่จะพาดพิงทั้งสองคนด้วยนะครับซึ่งจะกล่าวหาลอยๆก็ไม่ได้แต่นายตำรวจรู้อยู่ในใจนั่นแหละว่าเป็นสองคนนี้แน่ๆตอนนี้เขาจึงทำอะไรไม่ได้นะครับเขาเพียงแค่ขับรถออกจากที่นั่น ฉากก็ตัดกลับมาที่ซอเยอร์นะครับตอนนี้เธอกำลังปีนขึ้นมาจากใต้หน้าผาและพยายามที่จะก้าวไปข้างหน้าแต่ขาของเธอยังคงได้รับบาดเจ็บนะครับและเธอคงยังไม่สามารถเดินอย่างปกติได้จากนั้นเธอก็ไปหลบที่โขดหินแล้วก็รักษาบาดแผลของเธอก่อน แม้ว่าเธอจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายแต่ซอเยอร์ก็ยังคงมีความหวัง โดยเธอเชื่อว่ารถของเธออยู่ข้างถนนต้องมีใครสักคนที่มาเห็นมันเข้าในที่สุดแน่ๆ ในทางกลับกันนะครับเราจะเห็นว่าชายสองคนนั้นกำลังขับรถของเธอออกไปจากที่เก่า กลับมาที่ซอเยอร์นะครับขณะนี้เธอก็กำลังพักผ่อนอยู่เช่นเคย สักพักต่อมาเธอก็เห็นรถของเธอพุ่งมาจากทางราชันนะครับและเธอก็ได้ยินเสียงสองพี่น้องนี้ตะโกนเชียร์ด้วยซอเยอร์ได้ยินฮอลลิสเตอร์พูดกับน้องของเขาว่าทั้งสองคนจำเป็นที่จะต้องตามหาเธอให้เร็วที่สุดไม่เช่นนั้นแล้วก็ทั้งสองคนจะเดือดร้อนแน่ๆบัคจึงพูดกับพี่ชายของเขานะครับว่าเธอบาดเจ็บมากเกินกว่าที่จะหลบหนีได้และถ้าเธอยังหลบหนีต่อไปแล้วก็เธออาจจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวและตายในเร็วๆนี้ หลังจากนั้นชายทั้งสองคนก็จากไปนะครับและซอเยอร์ก็กลับไปดูที่รถของเธอ ตอนนี้รถของเธอก็พังยับเยินนะครับและเธอก็หยิบโทรศัพท์ของเธอที่พังด้วยกลับคืนมา ปรากฏว่าโทรศัพท์ของเธอถึงแม้หน้าจอจะแตกหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังใช้งานได้และเธอก็เห็นว่ามีหลายสายที่ไม่ได้รับจากแม่ของเธอ เธอพยายามอย่างเต็มที่ที่จะโทรกลับนะครับแต่ตรงที่เธออยู่เนี่ยไม่มีสัญญาณ ในระหว่างนั้นทั้งสองพี่น้องนั้นก็กำลังตามหาเธออยู่ในบริเวณใกล้เคียง ทันทีนั้นฮอลลิสเตอร์ก็สังเกตเห็นใบไม้ที่เปื้อนเลือดอยู่บนพื้นนะครับและเขาก็สงสัยทันทีว่าเธออาจจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ จากนั้นซอเยอร์ก็เดินหาสัญญาณไปทั่วป่าแถวนั้นแต่เธอก็ยังไม่สามารถที่จะไปจุดที่มีสัญญาณได้ และที่แย่ไปกว่านั้นนะครับโทรศัพท์ของเธอกลับดับกระทันหันเนื่องจากแบตเตอรี่เหลือน้อยมาก เมื่อฟ้าเริ่มมืดลงแล้วนะครับเด็กสาวผู้น่าสงสารคนนี้ก็พยายามที่จะเดินไปข้างหน้าต่อ แต่ด้วยความเจ็บปวดและความหิวของเธอนะครับไม่นานเธอก็เริ่มสับสนและก็ล้มลงกับพื้น ในขณะที่เธออยู่ในอาการมึนงงเธอก็สังเกตเห็นชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ เธอถามเขาว่าเขาเป็นใครแต่ก่อนที่ชายคนนั้นจะตอบเธอก็หมดสติไป เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับเช้าวันรุ่งขึ้นซอเยอร์ก็ตื่นมาอยู่บนเตียงแห่งหนึ่ง เธอตกใจมากเธอพบว่าอาการบาดเจ็บของเธอได้รับการรักษาและก็ถูกพันด้วยผ้าพันแผลโดยใครบางคน จากนั้นซอเยอร์ก็เดินวนไปรอบๆห้องนั้นและพยายามที่จะออกไปจากที่นั่นแต่ประตูทุกบานถูกล็อกเอาไว้ในที่สุดเธอก็ไปเจอห้องครัวซึ่งมีลักษณะเหมือนกับว่าเป็นห้องทดลองอะไรบางอย่าง และทันทีนั้นก็มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโลเวลได้เข้ามาหาเธอนะครับปรากฏว่าเขาคือคนที่พาเธอมาที่นี่และก็ทำแผลให้กับเธอด้วย ซอเยอร์ขู่เขาไม่ให้เข้าใกล้มากกว่านี้ครับในขณะเดียวกันเขาก็พยายามทำให้เธอสงบลงทันทีนั้นเธอก็สังเกตเห็นขวดน้ำกรดบนโต๊ะนะครับเธอก็รีบหยิบขึ้นมาโยนใส่ผู้ชายคนนี้ทันที แต่จากนั้นเธอก็รู้สึกมึนงงและก็สลบไปอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นฉากก็ตัดกลับมาที่สถานีตำรวจนะครับซึ่งนิกกำลังคุยกับดอยเกี่ยวกับรถที่ถูกทิ้งเอาไว้ นิกได้ไปยืนกรานกับหัวหน้าของเขานะครับว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องสืบสวนทั้งหมดให้ถี่ถ้วนเพราะว่าสถานการณ์ทั้งหมดนี้มันดูแปลกๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับดอยดูเหมือนจะไม่พอใจกับความมุ่งมั่นของเขาที่มีต่อคดีนี้และก็สั่งให้เขาไม่ต้องคิดมากจนเกินไป ทันทีนั้นนิกก็พูดขึ้นมานะครับว่าเขาสงสัยบัคกับฮอลลิสเตอร์ และนิกก็เชื่อว่าทั้งสองคนนั้นจะต้องเกี่ยวข้องด้วยแน่ๆแต่ดอยระบุว่าพี่น้องสองคนนี้มีพฤติกรรมที่ซุกซนแต่ไม่ใช่ผู้กระทำความผิดแน่ๆ ในฉากต่อมาครับซอเยอร์ก็ฟื้นคืนสติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและโลเวลก็นำแซนด์วิชกับเครื่องดื่มมาให้เธอแต่คราวนี้เธอพบว่ามือของเธอถูกมัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซอเยอร์ได้พูดกับชายคนนี้ว่าเธอจำเป็นจะต้องไปโรงพยาบาลและต้องโทรหาตำรวจด้วยแต่ดูท่าทีของชายคนนี้เหมือนจะไม่สนใจคำพูดที่เธอพูดนะครับ ไม่นานหลังจากนั้นนะครับเธอก็สังเกตเห็นว่าเขากำลังบรรจุยาบ้าอยู่ในห้องครัวและก็กัดแซนด์วิชไปคำหนึ่งด้วย จากนั้นซอเยอร์ก็แนะนำตัวเองและเธอก็อธิบายอย่างละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ และเธอก็เล่าให้ฟังนะครับว่าพ่อแม่ของเธอคงเป็นห่วงเธอมากๆแล้วในตอนนี้และเธอก็ขอร้องให้ชายคนนี้พาเธอไปหาตำรวจได้ไหม ทันใดนั้นนะครับก็ได้ยินเสียงรถคันหนึ่งขับเข้ามาใกล้ๆ ทันทีที่เธอได้ยินเสียงรถนะครับเธอก็เริ่มกรีดร้องขอความช่วยเหลือทันที แต่โลเวลรีบมาปิดปากของเธอเอาไว้นะครับแล้วก็เตือนเธอว่าถ้าเธอตะโกนพวกที่อยู่ข้างนอกมากับรถนั้นเนี่ยจะฆ่าเธอ จากนั้นเขาก็บอกให้เธอเงียบและเขาก็เดินออกไปข้างนอกนะครับซึ่งปรากฏว่าเขาได้พบกับฮอลลิสเตอร์กับบัคที่มาเยี่ยมเขา พอถึงตรงนี้นะครับก็เปิดเผยว่าโลเวลเป็นลูกพี่ลูกน้องของทั้งสองคนนี้นะครับและตอนนี้เขากำลังปรุงยาบ้าให้ทั้งสองคนนี้ด้วย ทันทีนั้นทั้งสองคนก็ถามเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หายตัวไปว่าโลเวลเนี่ยไปเจอกับเธอบ้างหรือเปล่าแต่โลเวลก็บอกว่าเขาไม่ได้พบเห็นใครมาแถวนี้เลย ในขณะที่พวกเขากำลังคุยอยู่ข้างนอกซอเยอร์ก็สังเกตเห็นหม้อโซดาไฟและพยายามใช้มันเพื่อที่จะตัดเชือกของเธอนะครับ ในขณะเดียวกันนี้บัคและฮอลลิสเตอร์ก็รู้สึกสงสัยนะครับว่าทำไมโลเวลถึงไม่เชิญทั้งคู่เข้าไปในบ้านเลย หรือแม้แต่จะเสนอเบียร์ให้ทั้งคู่ดื่มเพราะว่าปกติเมื่อทั้งคู่มาเยี่ยมเนี่ยพวกเขาจะดื่มด้วยกันตลอด ทั้งสองคนสงสัยว่าโลเวลอาจจะซ่อนใครอยู่ในนี้หรือเปล่าจึงเดินเข้าไปตรวจสอบในบ้านทันทีแต่โชคดีที่ซอเยอร์หนีไปได้ทันนะครับพวกเขาก็ไม่พบใครอยู่ที่นี่เลย ซึ่งสองพี่น้องไม่พบใครอยู่ในบ้านครับสองพี่น้องก็พอใจแล้วจึงตัดสินใจขับรถออกจากที่นั่นทันทีต่อมาเราจะเห็นซอเยอร์ผู้น่าสงสารเดินเข้าผ่านป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่โลเวลก็ตามมาจับเธอได้อีกครั้งในไม่ช้านะครับและก็บังคับให้เธอกลับไปที่บ้านก่อน ฉากก็ตัดกลับมาที่สถานีตำรวจอีกครั้งนะครับนิกและดอยได้รับการมาเยี่ยมเยียนจากผู้บังคับบัญชาของทั้งคู่ ซึ่งดูเหมือนว่าผู้บังคับบัญชาเขาจะผิดหวังมากกับการทำงานของดอยนะครับ และผู้บังคับบัญชาก็ขอให้มีการอัปเดตเกี่ยวกับคดีรถถูกทิ้งด้วย ทันทีนั้นนิกก็เปิดเผยว่ารถคันดังกล่าวเป็นของคู่สามีภรรยาที่มอบให้แก่ลูกสาวของพวกเขาที่ชื่อว่าซอเยอร์ซึ่งตอนนี้เธอก็หายตัวไปหลายวันแล้วและพบกับเธอครั้งสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยของเธอเมื่อได้ยินแบบนี้นะครับผู้บังคับบัญชาก็สั่งให้ดอยให้ความสำคัญต่อคดีนี้เป็นหลักและก็เร่งเร้าให้ตำรวจในพื้นที่ตามหาหญิงสาวให้โดยเร็วที่สุด ตัดกลับมาที่โลเวลนะครับเขาก็ได้บอกกับซอเยอร์ว่าสิ่งที่เธอทำกับเชือกเนี่ยเป็นสิ่งที่ฉลาดที่สุด และตรงนี้เธอก็ขอให้เขาปล่อยเธอไปเถอะโดยสัญญาว่าจะไม่เปิดเผยอะไรเกี่ยวกับงานของเขาเลย อย่างไรก็ตามนะครับโลเวลก็อธิบายกับเธอว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาห่างจากถนนสายหลักถึงห้าไมล์และห่างจากเมืองที่ใกล้ที่สุดถึงยี่สิบไมล์ ซึ่งโลเวลบอกว่าเขาไม่มีรถและถ้าเธอพยายามที่จะเดินไปเธออาจจะไปเจอกับบัคหรือฮอลลิสเตอร์เข้า แต่ตอนนี้ซอเยอร์ยังคงลังเลอยู่นะครับดังนั้นโลเวลจึงตัดสินใจตัดเชือกของเธอให้เธอเป็นอิสระในที่สุดทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและทำให้เธอรู้สึกว่าคำพูดของโลเวลเป็นเรื่องจริง โลเวลก็เล่าให้กับเธอฟังว่าพี่น้องสองคนนี้กำลังจะเดินทางไปที่เชลตันในสุดสัปดาห์นี้ดังนั้นรอให้ถึงสุดสัปดาห์นี้ก่อนเขาจะไปยืมรถกระบะของสองพี่น้องนี้แล้วก็พาเธอไปที่ปลอดภัย หลังจากที่โลเวลเล่ารายละเอียดทั้งหมดนี้ให้กับเธอฟังเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เธอเป็นอิสระแล้วเธอจะไปที่ไหนเมื่อไรก็ได้และเขาจะไม่หยุดเธอเลย และฉากก็ตัดกลับมาที่สองพี่น้องนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยสองพี่น้องนั้นกำลังเผชิญหน้ากับดอยซึ่งตอนนี้ดอยโกรธมากๆดอยก็ได้เรียกร้องให้สองพี่น้องนี้บอกความจริงเกี่ยวกับหญิงสาวเนื่องจากหัวหน้าของเขากำลังกดดันเขาอยู่ และเมื่อถึงจุดนี้นะครับก็เผยให้เห็นว่าพวกเขาทั้งสามคนนี้ทำงานร่วมกันนั่นเองและสองพี่น้องนี้ก็เป็นคนที่จัดหายามาให้ดอยอีกด้วยนั่นก็หมายความว่าตำรวจคนนี้เป็นตำรวจชั่วนะครับ จากนั้นฮอลลิสเตอร์ก็ยอมรับนะครับว่าในตอนแรกที่เขาเห็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้เห็นเขาฝังศพและนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงโจมตีเธอในตอนแรก ซึ่งความจริงปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนนี้กำลังฝังศพใครบางคนตามคำสั่งของดอยนะครับ และตอนนี้ทั้งสองพี่น้องก็ยืนยันกับนายตำรวจนะครับว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเสียชีวิตในป่าไปแล้วและพวกเขาจะออกตามหาเธอในวันพรุ่งนี้ ฉากก็ตัดกลับมาในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับที่บ้านของโลเวลตอนนี้โลเวลกำลังปรุงยาบ้าอยู่ ทันทีนั้นซอเยอร์ก็เดินมาหาเขานะครับและก็แสดงความสนใจในงานของเขาดังนั้นเขาจึงดำเนินการสาธิตให้เธอดู เขาได้เอาแก้วกาแฟที่มีแอมโมเนียไร้น้ำให้กับเธอดู ซึ่งเขาบอกว่าเขาใช้ปรุงยาและมันก็อันตรายกว่าโซดาไฟมากและสามารถเผาผิวหนังของใครบางคนได้ภายในไม่กี่วินาที ซอเยอร์ก็ช่วยเขาทำงานของเขานะครับและในระหว่างนั้นเธอก็ขโมยไขควงอันหนึ่งเพื่อความปลอดภัย เลเวลจึงแจ้งให้กับเธอทราบว่าพี่น้องสองคนนั้นกำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้และก็ขอให้เธอไปซ่อนตัวก่อน ในขณะที่เธอกำลังจากไปนะครับเลเวลก็สังเกตเห็นว่าไขควงอันหนึ่งของเขาได้หายไปและเขาตระหนักว่าเธอยังคงไม่ไว้ใจเขา ไม่นานหลังจากนั้นสองพี่น้องนี้ก็มาถึงที่บ้านนะครับพร้อมกับวัตถุดิบและก็นำเข้ามาหาโลเวลแต่เมื่อพวกเขาเดินเข้ามาในบ้านนะครับพวกเขาก็ต้องรีบออกไปทันทีเพราะว่าข้างในบ้านเนี่ยเต็มไปด้วยก๊าซหนาแน่น ตัดกลับมาที่สถานีตำรวจนะครับนิกซึ่งยังคงสืบสวนคดีของซอเยอร์อยู่แต่ตอนนี้เขาได้รับคำแนะนำให้ไปใช้เวลาขอบคุณพระเจ้ากับครอบครัวของเขาก่อน หลังจากที่ดอยพยายามโน้มน้าวเขาให้ไปใช้เวลาอยู่กับครอบครัวในที่สุดเขาก็ยอมออกไปและออกไปข้างนอกแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับเขาก็นึกถึงอะไรบางอย่างที่เขาลืมไว้ที่สำนักงานและเขาก็กลับไปเอามัน เมื่อนิกกลับเข้ามาในออฟฟิศครับเขาก็ได้ยินเสียงดอยซึ่งกำลังสั่งให้ฮอลลิสเตอร์ตามหาหญิงสาวคนนั้นและให้แน่ใจว่าหญิงสาวคนนั้นตายไปแล้ว เรื่องนี้ทำให้นิกตกตะลึงอย่างมากนะครับและเขาไม่เชื่อว่าเจ้านายของเขาคือผู้ร้ายตัวจริงมาโดยตลอด แต่ทันทีนั้นดอยก็ขอโอกาสในการอธิบายนะครับแต่ด้วยความกลัวนิกจึงเดินไปที่รถดอยก็ยังคงตามนิกมาติดๆนะครับนิกก็เลยชักปืนออกมาขู่ดอยได้ขอร้องว่าเรื่องนี้ไม่ควรจบลงแบบนี้เพราะว่าทั้งสองคนยังเป็นคู่หูกันอยู่จากนั้นนิกก็ลดปืนลงแล้วก็หันไปเปิดประตูรถ ในขณะที่นิกไม่ทันระวังตัวนะครับดอยก็ได้ชักปืนของตัวเองและก็ยิงเขาตายคาที่ ตัดกลับมาในตอนเย็นครับนายตำรวจทุจริตคนนี้ก็ได้มอบศพของนิกให้กับฮอลลิสเตอร์และบัคจัดการตำรวจชั่วคนนี้ยังถามสองพี่น้องนี้ด้วยว่าพวกเขามีสิ่งของของหญิงสาวที่หายตัวไปหรือไม่ และตอนนี้ฮอลลิสเตอร์ก็มอบกระเป๋าเงินของซอเยอร์ให้กับเขานะครับโดยบอกว่าพบที่รถของเธอในเช้าวันรุ่งขึ้นผู้บังคับบัญชาของเขาก็มาเยี่ยมเขาอีกครั้งหนึ่ง รอยก็เล่าให้ฟังนะครับว่ายังไม่พบเด็กหญิงคนนี้เลยและนิกก็หายตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนด้วยแต่รอยก็บอกว่าคู่หูของเขาก็คงสบายดีคงไม่เป็นอะไรหรอกบางทีแค่อาจจะออกไปดื่มกับเพื่อนๆ จากนั้นผู้บังคับบัญชาก็บอกว่าทีมของเขาจะเข้ามาดำเนินการในการค้นหาซอเยอร์ต่อและก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าพ่อแม่ของเธอจะมาที่นี่ด้วยเมื่อได้ยินแบบนี้นะครับรอยก็เริ่มรู้สึกกังวลขึ้นมาแล้วและเขาก็จงใจเปิดตู้เก็บของของนิกต่อหน้าหัวหน้าของเขา จากนั้นรอยก็หยิบกระเป๋าสตางค์ของซอเยอร์ออกมาจากที่นั่นและก็แสร้งทำเป็นตกใจ และผู้บังคับบัญชาก็ตกตะลึงด้วยเช่นกันและเขาก็แจ้งต่อทีมของเขาว่านิกอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีหญิงสาวที่หายตัวไป และก็ขอให้ทุกคนเข้ามาในพื้นที่และปฏิบัติการทันที ฉากก็ตัดกลับมาในช่วงบ่ายนะครับรอยก็มาถึงที่บ้านของโลเวลเพื่อตรวจสอบการผลิตยาบ้าของเขา แต่อย่างไรก็ตามนะครับโลเวลก็เล็งปืนลูกซองไปที่เขาแล้วก็หยุดเขาไว้ไม่ให้เข้าไปข้างใน รอยรู้สึกโกรธมากนะครับแล้วก็เตือนโลเวลว่าตอนนี้เนี่ยรอยเป็นหัวหน้าและโลเวลเป็นเพียงแค่ชาวอินเดียแดงที่มาอาศัยพื้นที่อยู่ แต่โลเวลก็เผยออกมาอย่างใจเย็นว่าตอนนี้รอยกำลังยืนอยู่ข้างถังก๊าซและเขาเพียงแค่ยิงครั้งเดียวเท่านั้นอาจจะทำให้เกิดการระเบิดขึ้นเมื่อได้ยินเช่นนี้นะครับตำรวจคนนี้ก็ตัดสินใจไม่รบกวนการผลิตยาและหันไปขับรถออกจากที่นั่นทันที จากนั้นโลเวลก็เข้ามาในบ้านนะครับแล้วก็บอกกับซอเยอร์ว่าเป็นเพียงแค่เจ้านายของเขาเท่านั้น ตัดกลับมาที่ตำรวจชั่วคนนั้นนะครับในขณะที่เขากำลังขับรถออกไปเขาก็ไปเจอกับพี่น้องทั้งสองคนนั้นและดอยก็เล่าให้กับสองคนนั้นฟังว่าลูกพี่ลูกน้องของทั้งสองคนนั้นเนี่ยมันหยาบคายต่อดอยมากๆและดอยก็ยังสั่งให้ทั้งสองคนนี้ค้ายาเสพติดอย่างถูกต้องด้วยแล้วก็พิสูจน์ว่าพวกเขาสามารถแข่งขันกับแก๊งยาเสพติดเม็กซิกันได้ ไม่นานหลังจากนั้นนะครับทั้งสองคนนี้ก็มาถึงที่บ้านของโลเวลพร้อมที่จะเอายาส่วนหนึ่งไป โลเวลส่งผลิตภัณฑ์ให้กับพวกเขานะครับแต่ฮอลลิสเตอร์กลับไปสังเกตเห็นรอยเท้าสองชุดที่แตกต่างกันอยู่บนบันได สิ่งนี้ทำให้เขาเกิดความสงสัยทันทีนะครับแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็ขับรถออกไป จากนั้นโลเวลก็เข้ามาในบ้านแล้วก็แจ้งกับซอเยอร์ว่าพวกเขาจะอยู่จนพลบค่ำหลังจากนั้นเขาจะพาเธอไปหาตำรวจของรัฐเขายังเปิดเผยกับเธอด้วยนะครับว่าเขาตั้งใจที่จะออกจากสถานที่นี้ไปแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ เมื่อได้ยินคำพูดของเขานะครับก็ทำให้ซอเยอร์รู้สึกสบายใจขึ้นและเธอก็คืนไขควงที่เธอหยิบมาก่อนหน้านี้ให้กับเขาแต่โลเวลก็บอกให้กับเธอเก็บมันเอาไว้เป็นของที่ระลึก ทันใดนั่นเองนะครับในขณะที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยกันอยู่สองพี่น้องนั้นก็เปิดประตูเข้ามาอย่างกระทันหันและก็ตกตะลึงเมื่อเห็นว่าหญิงสาวคนนี้อยู่ข้างในนี้ และฮอลลิสเตอร์ก็กล่าวหาว่าโลเวลทรยศทันทีนั้นฮอลลิสเตอร์ก็เรียกร้องให้ซอเยอร์ไปกับพวกเขา แต่อย่างไรก็ตามนะครับโลเวลพยายามทำให้สองพี่น้องนั้นสงบลงก่อนและก็เร่งเร้าให้ทั้งสองคนนั่งและพูดคุยกัน โลเวลยังขอให้ซอเยอร์ไปเตรียมกาแฟให้กับทุกคนด้วยจากนั้นโลเวลก็เล่าให้กับพี่น้องสองคนนี้ฟังว่าเขาเพียงแค่กักขังเธอไว้เป็นตัวประกันเท่านั้นและในระหว่างที่เธออยู่ในนี้เขาก็บังคับให้เธอทำทุกๆอย่างเหมือนกับทาสในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับซอเยอร์ก็เทสารละลายแอมโมเนียไร้น้ำใส่เข้าไปในแก้วกาแฟอย่างเงียบๆและเธอก็เอาไปอุ่นในไมโครเวฟ และในระหว่างนั้นเพื่อที่จะไม่ทำให้สองพี่น้องนี้สงสัยโลเวลก็อ้างว่าเขาได้ฝึกซอเยอร์มาเป็นอย่างดีและสั่งให้นั่งบนตักของใครก็ได้ เมื่อเห็นเช่นนี้นะครับฮอลลิสเตอร์ก็รู้สึกสนุกแต่บัคสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติในไมโครเวฟ ในขณะที่บัคเดินเข้าไปดูไมโครเวฟก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่นะครับทำให้บัคเสียชีวิตทันที ส่วนทางด้านซอเยอร์กับโลเวลก็กระเด็นออกมาจากข้างนอกนะครับแต่โลเวลก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย ในขณะนี้นะครับซอเยอร์ก็เร่งเร้าให้เขาไปกับเธอแต่เขายืนกรานว่าเขาไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปไหนได้แล้วและเขาก็บอกเส้นทางไปยังถนนที่ใกล้ที่สุดให้กับเธอทราบ ในขณะที่เธอกำลังวิ่งหนีนะครับฮอลลิสเตอร์ซึ่งถูกไฟไหม้อย่างหนักก็โผล่ออกมาจากบ้านซากปรักหักพังนั้น ในขณะที่ฮอลลิสเตอร์พยายามที่จะยิงเธอโลเวลก็เข้ามาขวางและก็คว้าเขาจากด้านหลังจากนั้นลูกพี่ลูกน้องทั้งสองคนนี้ก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือด และดูเหมือนว่าโลเวลจะได้เปรียบนะครับอย่างไรก็ตามในขณะที่โลเวลกำลังจะจัดการกับฮอลลิสเตอร์ทันทีนั้นดอยก็ได้ปรากฏตัวจากที่ไหนไม่รู้และก็ยิงเขาทันทีฮอลลิสเตอร์รู้สึกโล่งใจนะครับแต่มันก็เป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเพราะว่าตำรวจชั่วคนนี้ก็ยิงเขาอย่างเย็นชาด้วยเช่นกัน ในฉากต่อมาครับหลังจากที่ซอเยอร์วิ่งไปสักพักเธอก็สามารถออกมาจากป่าได้ในที่สุดและทันทีนั้นเธอก็โล่งใจที่เห็นรถตำรวจนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่รถคันนี้เนี่ยเป็นรถของดอยซึ่งเธอไม่รู้ว่าดอยเนี่ยเป็นคนชั่วนะครับดอยก็ได้ให้เธอขึ้นมาบนรถแล้วก็ขับรถต่อไป ในขณะที่อยู่บนรถเธอก็ได้เล่าทุกอย่างให้กับเขาฟังเธอได้อธิบายถึงการที่เธอถูกผู้ชายสองคนทำร้ายบนถนนอย่างไรและโลเวลมาช่วยเหลือเธออย่างไร และเธอยังระบุอีกด้วยนะครับว่าผู้ชายทั้งสามคนนี้ยังทำงานให้กับคนคนหนึ่งด้วยแต่เธอไม่เคยเห็นหน้าของคนคนนั้นมาก่อนเลย จากนั้นซอเยอร์ก็ถามดอยว่าเขาจะไปเรียกกำลังเสริมและกลับไปช่วยโลเวลหรือไม่ และดอยก็บอกกับเธอว่าไม่ต้องกังวลเขาจะจัดการกับเรื่องนี้เองพร้อมบอกกับเธอว่าโลเวลเป็นคนอินเดียแดง เมื่อได้ยินแบบนี้ซอเยอร์ก็ตกใจอย่างมากเพราะว่านี่คือประโยคที่เธอได้ยินเจ้านายของโลเวลพูดข้างนอกห้องหลังนั้น เมื่อขับมาสักครู่ไม่นานหลังจากนั้นครับดอยก็ได้หยุดรถอย่างกระทันหันและก็บอกกับซอเยอร์ว่าจากนี้ไปทั้งคู่จะเดินเท้าไป เด็กสาวผู้น่าสงสารไม่มีทางเลือกอื่นนอกเหนือจากจะต้องปฏิบัติตามเขานะครับ จากนั้นดอยก็พาเธอไปที่แม่น้ำแห่งหนึ่งซึ่งตอนนี้ซอเยอร์ก็ขอร้องเธอขึ้นมานะครับว่าไม่ต้องทำเช่นนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับตำรวจคนนี้ไม่ฟังเธอแล้วก็รีบคว้าผมของเธอและก็เอาเธอจุ่มน้ำหวังที่จะฆ่าเธอ ซอเยอร์ก็สู้สุดกำลังนะครับแต่เธอไม่สามารถเอาชนะแรงของผู้ชายตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ ในที่สุดซอเยอร์ก็ใช้ไขควงก่อนหน้านี้โจมตีเขาทันที นางแทงไปที่ต้นขาของเขาเป็นอันดับแรก และจากนั้นก็แทงไปที่ใบหน้าหลายต่อหลายครั้งนะครับ และสุดท้ายก็แทงไปที่หน้าอกของเขา จนในที่สุดรอยก็ตายลง และก็ถูกกระแสน้ำพัดไป ในฉากสุดท้ายนะครับ ซอเยอร์ก็กำลังเดินกลับมาที่ถนนอย่างอ่อนล้า และเธอก็ออกเดินเท้าไปตามทางที่โลเวลบอกเธอ ซึ่งในความเป็นจริงเธอสามารถใช้วิทยุสื่อสารในรถตำรวจเพื่อโทรแจ้งหน่วยงานให้มาช่วยเหลือเธอ แต่ดูเหมือนตอนนี้เธอจะไม่มีความไว้วางใจกับอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับ ทำให้เธอต้องเดินต่อไป และภาพยนตร์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปต่อไปนะครับ